สวัสดีครับ ผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นใน ไก่กันบ้างนะครับ ว่าหลักๆเลยจะมีประมาณสักกี่โรคดี แล้วจะมีโรคอะไรบ้างที่มันค่อนข้างน่ากลัวเนาะ ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องโรคนิวคาสเซิลกันก่อน แล้วก็ EP ถัดๆไปแล้วก็ค่อยๆไล่โรคตัวต่อไปต่อไปต่อไปแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมเคยพูดถึงโรคนิวคาสเซิล ไปบ้างแล้วนะ แต่ว่าผมมานั่งไล่ๆคลิปดูแล้วก็มัน ไม่รู้ว่าคลิปมันหายไปไหนเนาะ มันอาจจะถูกลบออกไปแล้วหรือว่ายังไงตัวนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว EP นี้ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับโรคนิวคาสเซิลให้กับเพื่อนๆฟังใหม่แล้วกัน เอาแบบนี้แล้วกัน ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านิวคาสเซิลเป็นยังไงกันแล้วกันนะครับสำหรับโรคตัวนิวคาสเซิลนะครับ ก็จะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ เชื้อไวรัส ก็ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นตัวย่อว่า END นะครับ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้นในสัตว์ปีกนะครับ ทั่วๆไปก็จะมีเชื้อตัวนี้อยู่ แล้วก็ที่พบบ่อยๆ ก็จะเกิดในนกนะครับ พวกนกน้ำพวกนี้ แล้วก็ในไก่ที่เราเลี้ยงกันทั่วๆไปนะครับ สำหรับโรคตัวนี้เนี่ย มีทางรักษาไหม ตอนนี้มีนะครับก็คือการทำวัคซีนนะครับ ส่วนอาการของโรคเนี่ย เวลาไก่เป็นเนี่ยไก่จะเป็นเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยโรคตัวนี้นะก็คือจะเป็นคอบิด คอมันจะบิดนะครับ แล้วไก่มันจะเสียศูนย์ประสาทมันจะเสียนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย ก็เราก็จะสังเกตกันง่ายๆเนาะแต่ว่าโรคนิวคาสเซิลจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบกัน แบบที่ไม่แสดงอาการกับแบบที่แสดงอาการนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าแบบแสดงอาการเนี่ยก็จะเป็นแบบคอบิด เราก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นคอบิด ส่วนแบบที่ไม่แสดงอาการเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ตามลำไส้นะครับพวกนี้ตามลำไส้ตามกระเพาะย่อยอาหาร แล้วก็ตามหลอดลมพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นแผลมีเลือดออกภายในประมาณนี้ แล้วไก่ก็จะค่อยๆซึมค่อยๆเหงา แล้วก็ค่อยๆตายนะครับ ก็สำหรับโรคนิวคาสเซิลตัวนี้เนี่ยมันปัจจุบันนี้มันมีวัคซีนอยู่ ก็วัคซีนตัวนี้ไปหาได้ที่ไหน ปศุสัตว์มีแจกอยู่นะครับสำหรับโรคนิวคาสเซิลเนาะ ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะไปใช้ยังไงหายังไงก็ไปที่ปศุสัตว์ประจำท้องถิ่นของตัวเองเลย แล้วไปบอกเขาว่า ขอวัคซีนนิวคาสเซิลหน่อยครับ แล้วเขาก็จะแจกให้บางทีก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย อยู่เหมือนกันก็ 35 บาทโดยประมาณ ให้เตรียม กระติกน้ำแข็งไปด้วยครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นเชื้อเป็นนะครับ เชื้อเป็น หรือว่าถ้าเราเนี่ยไม่สะดวกไปที่ปศุสัตว์เนาะเราก็ ไปตามร้านขายยาสัตว์ทั่วไปนะครับ เราก็ไปบอกเขาว่าผมมาซื้อวัคซีนนิวคาสเซิล ครับให้เราเตรียมน้ำแข็ง ไปด้วยใส่กระติกไปด้วยแล้วกัน แล้วเขาก็จะขายให้เรานะครับตัวนี้เนาะเขาก็จะขายให้เรา ก็ ราคาถ้าตามทั่วๆไปเนี่ยรู้สึกจะอยู่ 60 บาท มันก็ขึ้นอยู่กับเกรดของวัคซีนด้วยครับนิวคาสเซิลจะมีวัคซีนอยู่ประมาณ 2 แบบ ก็จะเป็น ตัวที่เป็นวัคซีนนมนิวคาสเซิลด้วย แล้วก็วัคซีนน้ำนิวคาสเซิลด้วยนะครับ ก็สำหรับตัววัคซีนน้ำที่เป็นเชื้อเป็นที่ว่าปศุสัตว์ขายหรือว่ามีขายทั่วๆไปเนี่ย ตัวนี้เนี่ย มันจะมีน้ำยาละลายอยู่ขวดหนึ่งแล้วก็ไอ้เจ้า ยาขวดหนึ่งแล้วก็ดูดไอ้น้ำตัวละลาย ใส่เข้าไปในตัวยา พอละลายเสร็จเขย่าเขย่าเสร็จแล้วก็ดูดใส่ สลิงดูดใส่ syringe เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ขวดหยอด แล้วเราก็ไปหยอดจมูกนะครับ หยอดได้ทั้งจมูกทั้งปากทั้งปากนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าอย่าไปหยอดตาเพราะมีโอกาสทำให้ตาบอดได้ เพราะว่ามันเป็นความเย็นหยอดแล้วลูกไก่เนี่ยเยื่อตามันบาง ทีนี้มันอาจจะทำให้เยื่อตามันเสีย อย่าไปหยอดตานะครับ ให้หยอดจมูกกับปากพอนะครับ เวลาหยอดปากก็ เทคนิคการหยอดในปากเนี่ยให้เกิดผลมากๆเนี่ยเราก็จับอ้าปากหงายหัวหน่อยนึงแล้วก็หยอดเข้าตรงโพรงจมูกมัน นะครับ ตัวนี้ส่วนสำหรับตัวที่เป็นวัคซีนนมเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น ฉีดเอานะครับ ก็มันก็จะมีวิธีใช้มีคู่มือการใช้งานอยู่ว่าจะใช้ยังไง แต่ส่วนใหญ่วัคซีนนมก็จะใช้ฉีดเอานะครับ ตัวนี้เนาะก็สำหรับโรคนิวคาสเซิลเนี่ย ก็จะมี 2 แบบหลักๆ คือแบบแสดงอาการ กับแบบไม่แสดงอาการ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราพบเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นแบบแสดงอาการนะครับ ก็คือหัวบิดประสาทเสียไก่เดินไม่ได้อะไรประมาณนี้เฉยๆ ก็ยังไง ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วโรคตัวนี้ก็เริ่มจะเริ่มระบาดขึ้นมาละ ก็ให้ทุกคนแนะนำว่าให้ทุกแนะนำให้ทุกคนแบบนี้แล้วกันนะ ว่าให้ทำวัคซีนแล้วกันไก่จะได้ไม่ป่วย ไก่จะได้รอดทุกตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ทำวัคซีนกันนะครับ ถ้าไก่ป่วยขึ้นมาเนี่ยไม่มียารักษานะ ต้องจำเอาไว้เลยไม่มียารักษานะ รักษาได้แต่ตามอาการอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าโรคตัวนี้มันเกิดจากเชื้อไวรัสเนาะ เชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่มียารักษานะ ต้องบอกให้เข้าใจประมาณนี้เลยว่าเชื้อไวรัสไม่มียารักษา ก็ ต้องทำวัคซีนเท่านั้นนะครับ ก็ อย่าหลงระเริงว่าตัวเองเป็นฟาร์มปิดแล้วไม่ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้นะครับโรคตัวนี้ฟาร์มปิด เวลานกบินผ่าน หรือนกขี้ใส่หลังคานะ ร่วงลงมามันก็มาตามพวกมูลสัตว์พวกนี้ได้ด้วย ก็ยังไงก็ทำแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นขึ้นมาไม่มียารักษาแล้วก็จะถามผมว่าเอ้ยพี่จะเอายาอะไรให้กินดี ผมบอกคำเดียวนะครับ ขุดดินลึกๆ แล้วก็เอากลบซะนะครับ <laughs> ก็จะบอกไว้แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเป็นแล้วรักษายาก ไม่มีตัวยารักษาเพราะเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ครับก็ ยังไงก็ EP นี้ก็มาให้ความรู้ประมาณนี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ <coughs> นะครับ หรือจะพาพวกมาถล่มก็ได้ ถล่มให้ ผู้ติดตามผมเยอะๆก็ดีนะครับ โอเค แต่ว่าขอให้พูดจากันให้สุภาพแล้วกันเนาะ คอมเมนต์ลงมา หรือไม่เข้าใจตรงไหน หรือผมพูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ผมไม่ว่าอะไรกัน หรือเข้ามาทักทายมาสวัสดีครับอะไรกันก็ได้ ผมเป็นคนอารมณ์ดีครับ ใจร่มๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ ว่าเราจะมาพูดถึงโรคอะไรกันดีนะครับ โอเคครับล่ำลาเพียงเท่านี้นะครับ